โอเคครับผมก็ขอสวัสดีก่อนเลยเด้อเออมาอยู่กับผมจอห์นจอห์นการในช่องสล็อตแตกสแลดตอนเอ้ย ถูกแล้วโอ้ยถูกแล้วนั่นแหละครับผมโอเค ก็ตอนนี้อยู่ที่หน้าเว็บหนึ่งวานอนหนึ่งหกแปดเด้อ นี่ครับผมหน้าเว็บประมาณนี้นะครับผมฝากกันก่อนค่อยคุยกัน ทุนน้อยๆค่อยๆไต่ไปครับผมห้าร้อยบาทเช่นเคย ครับผมเวลาการฝากนะอย่าลืมใส่ ให้มันตรงกับสลิปนะครับผม เวลาพวกนี้เวลาทำการมันจะง่ายนะทุกคน เราจะไม่ต้องไปเสียเวลาอะไรทั้งหาใครนะครับผมถ้าเราทำรายการถูก แป๊บเดียวมันก็เข้านะครับผมโอเคใส่สลิปแนบเข้าไปด้วยครับผมแค่นี้ แล้วก็รอเงินเข้าเลยครับผมเออ รอแป๊บหนึ่ง ไม่ถึงหนึ่งนาทีนะทุกคนนะเวลาทำการเขา ถ้าเราทำรายการถูกนะ โอเคครับผมเรียบร้อยเงินมาเรียบร้อยครับผมรวดเร็วทันใจ เด้อ ไปลองเล่นดูได้นะครับผม ถ้าใครยังไม่มีเว็บนะ ก็วันนี้ขอไปที่ PG Slot แล้วกันนะครับผมกับทุนห้าร้อยบาท PG มันก็ เล่นมาก็สักพักแล้วนะ ก็ได้เงินบ่อยอยู่นะ แม้มันจะ อืม กินเราไปบ้าง งั้นขอไปที่ <coughs> จินนี่แล้วกันครับผมโอเค วันนี้ตั้งเป้าไว้แล้วนะสัก หนึ่งพัน หนึ่งพันห้าร้อย น่าจะพอดีนะครับผม อ่ะขอเบ็ดที่ห้าบาทไปก่อนแล้วกันสัก สามสิบรอบไป ไม่น่าเข้านะ กดเทอร์โบแล้วนะ อย่าไปตื่น อืม อืม สองตัวเรื่องปกตินะมาสองตัว อืมไม่มาจริงๆด้วย มาครับผมหมุนเอง สอง ตู้ มงกุฎนี้น่าจะแพงสุดปะ ใช่ไหม แหวนก็แพงนะเมื่อกี้ อ๋อ มันลงสองตัวว่ะเฮ้ย เนี่ย รับชมเพื่อความบันเทิงเท่านั้นนะครับผม ไม่แนะนำให้เล่นตามเด้อ แต่ถ้าใครเล่นอยู่แล้วนะครับผม ก็หาเว็บดีๆเล่นนะ แค่นั้นแหละ ไม่ขอโฆษณาแล้วกัน ถ้าผมเล่นแล้วมันดีก็ไปเล่นตามเอา สวยนะ เริ่มมาแล้ว มันเริ่มจ่ายคืนมาแล้ว นิดนึง อืม มันมาสองตัววะ เออ เออ อย่างนี้หน่อย เออ รางวัลก้อนโตไปดิ หนึ่งร้อย โอเค สวย ก็ลุ้นฟรีเกมอยู่นะ ถึงมันจะมายากๆหน่อย ก็เถอะ มาแล้วครับผม เข้าฟรีเกมแรก ไม่อยากได้เลยนะตัวนี้ แต่ก็เอาตัวนี้แหละครับผม นะ มันมีความเป็นไปได้มากที่สุดแล้วที่เราจะถึงเร็วๆ อืม อืม คูณสิบไม่จ่าย ก็จ่ายคูณสิบห้าแล้วกัน เท่าไหร่ เก้าสิบ โอ้โห ดาบไม่มานะ คูณยี่สิบห้าอ่ะ โอ้โห ไม่จ่าย ไปต่อ แบบนี้หยุดไม่ได้แล้ว โอ้โห เน็ต เออ เน็ตช้ามากทุกคน ไป ยังมีติดหน่วงนิดหน่อยนะ เออ ห้าสิบ ไป สิบบาท โอเคเข้าอีกแล้ว รวดเร็วทันใจ มาว่ะ รอบนี้มาเร็วนะ ไปครับผมเลือกตัวเดิมแหละ <coughs> ก็ห้าครั้งครับผม คูณไปเรื่อยๆ โอเค ว่าวไปก่อน ดอกนี้ต้องมาแล้วคูณสิบเนี่ย นะ เออ ได้คิงห้าแถว โอเค สวยครับผม สองร้อยห้าสิบนะ เออ รางวัล super mega อีกสักห้าแถวไหมล่ะ โอเค สวย สิบสองคูณสิบห้า เออ ร้อยแปดสิบ สวย รางวัลเมกะ ไปต่อ จ่ายไหม จ่ายอีกไหม โอ้ได้ฟรีเพิ่มมาหนึ่งว่ะ คูณยี่สิบก็สองร้อย ไม่ใช่ สี่สิบแปด <laughs> โอเค เพิ่มมาหนึ่ง เป็นถึงสามสิบแล้วนะ โอ้โห ตัวแพงทั้งนั้น สุดท้ายไหม สุดท้ายไม่จ่าย โอเคครับผม สี่ร้อยเจ็ดสิบแปด บาท ก็มีกำไรขึ้นมานิดนึงนะ เกือบถึง หนึ่งพัน ละ ไปต่อ ไปต่อ โอ้โห scatter สี่ตัวมาดิครับ หนึ่งร้อย เอาแล้วไงล่ะ เข้าเร็วจังวะ จ่ายไหมเนาะรอบนี้ ครับ ได้เลิกครับ ถ้าเข้านี่ได้เลิก ได้เลิก บอกเลยว่าได้เลิก มาดิ มาดิ เอาให้ถึงหนึ่งพันอะ เลิกเลย ดอกแรกมาก่อน คูณห้าไป อือ เออ คูณสิบไป ก็หนึ่งร้อย เรามาก้อนตัวไปก่อน เบ็ดห้าบาทนะ น้อยสุดเลยนะ โอ้ยได้ฟรีมา โอเค พอชื่นใจ โอ้โห ไม่มี คูณยี่สิบแล้ว ใจน้อย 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 โอ้โห ใจน้อย โอ้โห มันไม่จ่ายเว้ย เฮ้ย ร้อยห้าสิบ บ้าบอ หนึ่งพันบาท ไม่เลิกครับผม ยังไม่ได้นะ เลิกยังไม่ได้นะ กำไรห้าร้อย ไปต่อ สู้เขา สู้เขา อือ หรือผมจะพอวะ พอดีกว่า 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 ได้กำไรแล้วนะ เอ้ย โอ้โห เพิ่งสุ่มไว้ให้ ก็ด้วยดีครับ โอ้โห ห่างไกลกันเหลือเกิน อุ้ย ห้าแถว เอาดีครับ หกร้อย โอเค เลิก ได้เลิกเลย กำลังจะเลิกพอดีนะ แบบนี้นะ หกร้อยอ่ะ เออ เดี๋ยวปฏิเสธแป๊บนึงครับผม โอเคนะทุกคน เกมดี เกมดี <laughs> ตอนนี้ผมเล่นเป็นเวลา เอ่อ หนึ่งทุ่มสี่สิบหกนะครับผม ถ้าใครอยากไปลองก็ไปลองเด้อ วันนี้วัน วันอะไรวะ วันที่ยี่สิบหกนะครับผม พฤษภา ไปพอละ กำไรแล้วครับผมก็ ถอนตังค์ดีครับ รออะไรอ่ะ นี่ หนึ่งพันเจ็ดร้อย ไม่ถอนดีกว่า เออ เก็บไว้นี่แหละ เดี๋ยวเจอกันคลิปต่อไปนะครับผม สำหรับวันนี้ ผมขอตัวลาไปก่อนแล้วเจอกันใหม่ครับผม บายบาย